แล้วไม่
แล้วจริงๆมันเป็นสัตว์สงวนเนาะ
ไม่ แล้วก็ไม่มีสัตวแพทย์มาดูแล
อ๋อไม่มีสัตวแพทย์มาดูแลเนาะ
ทีนี้จริง ๆ แล้วอ่ะที่หลวงหลวงพ่อชวนให้เลี้ยงอยู่ก็เพราะว่าคนเอามาให้ท่าน ท่านก็เลี้ยงแล้วท่านก็นึกถึงคนจนแถวเนี้ย
อ๋อ ครับ
ที่ว่าจะนั่งรถไปดูถึงบึงฉวากไปที่นู่นที่นี่อ่ะพ่อแม่ก็ไม่ไม่มีปัญญา
อ๋อ ครับ
แล้วเขาทำกันแต่งานคุณว่าจริงไหม
จริง
อ่า เวลาลูกเล็กลูกน้อยเขาก็จะพากันมาเนี่ยตอนเย็นเนี่ยป้อนข้าวมั่งมาดูนู่นดูนี่บ้าง
ครับครับ
นี่นี่คือเหตุผลที่ที่ท่านเลี้ยงนะแล้วท่านท่านก็ไม่ได้ไปซื้อไปหาไม่ได้ไปเสาะแสวง
ครับ แต่ เขาเอามาให้
เอามาให้
เอาชะนีมาให้
อัชลีลิง แม้แต่ไอ้เจ้าปุ้มปุ้ยอ่ะคุณจำได้ไหมมีควายอ่าตายไปเมื่อสิบห้ากันยาห้าศูนย์
ได้หมีควาย อ๋อตายไปแล้วเหรอครับ
จ้ะ
ตัวใหญ่ๆที่อยู่ริมน้ำเนี่ยนะ
ลุง ใช่ ตายเมื่อสิบห้ากันยาห้าศูนย์
ชื่ออะไรปุ้มปุ้ยใช่ไหมครับ
ชื่อปุ้มปุ้ย
เขาเดินไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วหลวงพ่อก็สวดให้นะ นิมนต์พระสวดให้เหมือนคนเลยแล้วท่านก็เผา
ครับ
ไม่ได้กระเด็นกระดอนหายไปไหนเลย ไม่ได้ให้ใครเอาไปทำอะไรได้ ท่านจะเผา
อ๋อ
แล้วเผาเหมือนคนอะว่ากันง่าย ๆ
แล้วก็เผาแล้ว
เผาแล้ว ท่านเผาก่อนก่อนตั้งหลายปี
เผาในเมนอะไรเงี้ยเลยนะครับ
ไม่อะค่ะพอ
เป็นทำเพิงนอก
กลางกลางแจ้ง
อ๋อดีแล้วล่ะ
กลางแจ้ง
ดีด้วยซ้ำคนก็จะได้เห็นว่าเผาจริงเนาะ
จริงค่ะ จริงอันนี้เห็นค่ะ
พี่ก็เห็นกับตา ใช่อย่างนี้จะได้หมดเรื่องไป
อ่านี่เห็นเอง
อย่างงั้นเดี๋ยวใครก็ว่าไปทำอะไรอีก
อ่าไม่ต้องค่ะ นี่เห็นกับตาเลยค่ะ
แล้วคราวนี้หลวงพ่อหลวงพ่อมรณะ
มรณภาพแล้ว
ไปวันที่
เมื่อวันที่
ไม่เป็นไรประมาณเดือนเอาก็ได้ครับ
เดือนรู้สึกจะเป็นเดือนสิงหา
สิงหา
เดี๋ยววันที่เลยวันที่สิบห้าไปนิดเดียวเดี๋ยวเราจะให้
ไม่เป็นไรครับแล้วหลวงพ่อหลวงพ่อ
เขาชื่อหลวงพ่อชวน
องค์ใหม่นี่คือ
ชื่อ เอ่อพระเอ่อพระครูพระครูเขาเรียกพระครู เอ่อท่านชื่อเต็มชื่อต้องดูตรงนั้นอีกทีนะแต่แต่เราจะเรียกว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เอ่อฉันชื่อมหามาพระครูวี
แล้วพระพระครูท่านใหม่นี่มาจากไหนล่ะครับ
แต่ชื่อ มาจากวัดปราสาท
อ๋อวัดประสาท
มาจากวัดปราสาททอง แล้วเพิ่งมาจะได้สองปีแล้วนะ
ครับ
ท่านมรณภาพอ่ะ
ครับ
แล้วเราเราอ่ะนึกถึงท่านอยู่ เพราะว่าด้วยอะไร
คราวนี้ชะนีชะนีตัวนั้นไปไปอยู่ที่
นี่ไง ไม่ทราบ
ผมถามสองสองที่ไม่เหมือนกันอ่ะที่แรกบอกว่าฉะเชิงเทราที่ที่สองบอกว่าสวนสัตว์สระแก้วไม่แน่ใจ
ไม่ตอบเพราะว่าไม่รู้จริงเพราะ
ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้จริง ๆ เพราะว่าที่ที่ไม่รู้จริง
อ๋อ
ๆ เหตุผล เพราะว่าตอนที่เขาจัดการกันอยู่ข้างบนเราอยู่แต่แพเราจะไม่รู้เรื่องกับเขา
อ๋อ คือคราวนี้ถ้าเกิดไปสวนสัตว์สระแก้วถ้าเกิดผมพาแม่ผมไปดูลิเกผมจะได้แวะดู
อ่ะก็ลองถามดู
โอ้จำหน้ากันได้ด้วยแหละ
อ่า ลองถามกันดู ท่านท่านหลวงพ่อหลวงพ่อชวนเนี่ยมรณภาพเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหา
ยี่สิบสิงหานะครับ
อุ้ยเกิดเกิดเกิดยี่สิบสิงหา มรณภาพยี่สิบเจ็ดสิงหา
<laughs> โอ้ยเลยมาเจ็ดวันนี้
เอ่อ
เอ้า
เดือนเดียวนะเดือนที่ท่านเสียก็คือท่านเกิดยี่สิบสิงหา
อ่า
แล้วท่านก็มรณภาพยี่สิบเจ็ดสิงหาห้าสาม
อ่าอ่า
ห้าสามอายุเจ็ดสิบแปด
โอ้เจ็ดสิบแปด
กับเจ็ดวัน
เจ็ดสิบแปดเจ็ด
เงินเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าแหละ
ครับ
ได้สี่สิบสี่พรรษาสี่สี่สี่สามพรรษาเนี่ยแหละประมาณเนี้ยนะที่ที่เราเรารู้รู้
ครับน้าอยู่นี่มากี่ปีแล้ว
ปีนี้จะเป็นปีที่หกแล้ว
หกแล้วใช่ไหมน้าผมเดินไปสองข้างผมเห็นคนจับปลาเยอะเลยอะ
เอ่อหัวท้าย
เออหัวท้ายจับปลาเยอะเลยอะ
เหตุผล
เพราะ
เขาบอกไม่ใช่เขตวัด
ไม่ใช่เขตวัดโอ้โหเวรกรรมจริง
อ้าวจำไหม
กรรม
แล้วตำรวจไปว่ามันก็เถียงมันก็ย้อนให้มันก็ว่าไม่ใช่เขตวัดไม่ตำรวจก็บอกว่าไม่ใช่เขตวัดเนี่ยแต่คุณก็ปล่อยเบ็ดมาที่วัด
ไม่ใช่เขตวัดนี่ โหมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเขตวัดแล้วล่ะมันน่าจะเป็นจิตใจคนแล้วล่ะ
มันเป็นที่คน
<laughs> จริงพี่
แต่
จริงนะ
ถ้าถามว่าเข้ามาในนี้ไหมที่ป้าอยู่ไม่มีเหตุผลเพราะใหม่ๆก็มีนะใหม่ๆตอนที่เรามาทำหน้าที่ใหม่ๆเนี่ยทุกคนก็เออพายเข้ามาเลยพลาหลวงพ่อหลวงพ่อจะสั่งหลวงพ่อชนจะสั่งแหวะเขาจะเรียกเรียกป้าว่าอีหนูคือเรียกอีหนูนี่คือเรียกตั้งแต่เด็กเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วจะเรียกงี้และเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวไปทำวัดอย่าเพิ่งกลับบ้านนะท่านจะสั่งเราก็จะกลับบ้านประมาณหกโมงเหตุผลเหตุผลเพราะว่าเคยมีเรือเข้ามาแล้วก็ว่ากันแต่เราก็บอกว่า
คือ อ่า อ่า ครับ เขามาจับปลาหรือมาเข้ามาทำอะไร
เข้ามาใช่เพราะช่วงมาจับปลาเพราะว่าเขาจะรู้เลยว่าช่วงนี้คือพระทำวัด
เขามา อ๋อมาจับปลา อ๋อมาช่วงพระทำวัดอีกอืมแหมฉลาดขึ้นมาอีก
ห้าโมง อ่าแล้วเสร็จแล้วพอเราโวยวายเราว่ามันก็ว่าเราว่าเราปากดี
นะก็อันตรายด้วยถ้าเกิด
เราก็เลย อ่าเราก็ตักเราก็เลยถามเราก็เลยเรียกหลวงพี่ทั้งๆที่หลวงพี่ไม่อยู่นะก็เรียกหลวงพี่หลวงพี่ไอ้ตัวเงินตัวทองเข้ามากินปลาในวัด
<laughs> เรียกตัวเงินตัวทองเลยเหรอ
เออนั่นแหละแล้วพวกนั้นเขาก็บอกว่าระวังระวังเป็นตัวเราระวังแล้วบอก
เออ พวกติดยงติดยาอะไรหรือเปล่านะเอ้ยแล้ว
ไม่ค่อยสนใจหรอกเราตัวคนเดียวเราห่วงอะไร
มา อะไร
ห่วงอะไร
แล้วแล้วนอกนอกจากเรื่องเรื่องนี้แล้วเรื่องน้ำเสียมีไหม
มีจ้ะแต่ปีปีนี้สองปีมานี้น้อยนะ
น้ำเสีย น้ำเสียปล่อยมาจากไหน
ถ้าถามว่าปล่อยมาจากไหนไม่ได้ปล่อยมาจากไหน
ไม่รู้
รู้มันเกิดจากการที่ว่าฝนตก
ครับ
ฝนตกเยอะๆเลยนะพอฝนตกเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปขังอยู่ตามร่องท้องที่เขาคุณเดี๋ยวนี้คนไม่ได้ถากหญ้า
ครับ ไม่ถากหญ้าแล้ว
ลูกหลานไม่ได้ถากหญ้าแล้ว
ไม่ถากแล้ว
ใช่
คือไม่ใช่น้ำเสียแล้วคือมุ่งไปเรื่องสารเคมี
มันเกิดจาก เรื่องจากสารเคมีที่ว่าเขาฉีดยา
ครับ
ทำมะม่วงนอกฤดูทำผลไม้นอกฤดูอะแต่ป้าไม่รู้มันอะไรบ้างถูกไหมคะ
ครับ ผลไม้นอกฤดูด้วยอ่าเข้าทางผมเลยคราวนี้
อ่า ใช่ไหม
<laughs> เกษตรเลยคราวนี้
ใช่ไหมคะในเมื่อนอกฤดูเนี่ยเขาต้องฉีดสารเคมีเข้าไปบ้างละถูกไหม
อ่า เต็มเต็มเลยคราวนี้ผม
เพื่อเพื่อที่จะว่าให้มันติดลูกติดดอกติดสารพัด
อ่า อ่า
อ่า แล้วทีนี้เมื่อเข้าไปฝนตกเยอะๆเนี่ย มันจะไปขังในเมื่อขังเขาก็จะระบายใช่ไหม
<laughs> อ่าใช่
ระบายลงไหน
ใช่ลงน้ำนี่แหละของอ่า
ว่าลงน้ำฉะนั้น จะถามป้าว่า ลงเอ่ออะไรนะ
นี่ผมโดนเองเลยนะเนี่ยงานเนี้ยเต็มเต็มเลยเนี่ย
อ่า ถามเลยผู้ใหญ่มาถามนะ
ถามว่า
ถามว่าเอออยู่ตรงเนี้ยรู้ไหมว่าน้ำมันเสียเนี่ยเขาปล่อยเออ โรงงานน้ำตาลปล่อยมาไหม
อ่า
เราเราก็ตอบกวนๆโดยที่ไม่รู้นะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะมาถามเรื่องอะไรก็จะตอบเขาไปบอกว่าเออท่าน
ไม่รู้ อ่า
โรงงานน้ำตาลน่ะฉันไม่มีญาติหรอกนะแต่เท่าที่รู้ว่าโรงงานน้ำตาลคงไม่ปล่อยหน้าฝน ถูกไหมคะจะไม่ปล่อยหน้าฝนหรอกจะปล่อยชัวร์คือถ้าเขาปล่อยหน้าฝนหน้าเดียวน่ะมันก็อยู่ไม่ได้
อ่า
น้ำเนี่ยเกิดจากสารเคมีต่างๆที่ทุกคนเดี๋ยวนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงฆ่าทุกอย่างท้องไร่ท้องนาทุกคนแม้แต่หอยเชอรี่ก็ใช้ยาหมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่อื ม <laughs> ถูกครับ
ในเมื่อเขาระบายน้ำน้ำไปท่วมข้าวเขาท่วมอะไรเขาเนี่ยมันต้องปล่อยมา
อ่า อืม
เมื่อปล่อยมาตรงนี้
อืม
ถ้าเข้มข้นน้อยปลาตายน้อยถ้าเข้มข้นมากปลาตายมากค่ะ
ตาย
นี่ถูกต้องไหม
ทุกปีไหม
เออช่วงนี้ชักรู้สึกบางลงแล้ว
บางลงแล้วแล้วทุกปีจะมีเอ่อระยะที่เอ้ยเดือนนี้จะต้องมีปลาตายอะไรอย่างงี้ไหมหรือมันตายทั้งปีอย่างเงี้ย
ค่ะ จะ เมื่อเมื่อเมื่อก่อนจะมีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้จะน้อยสองปีมานี้น้อย
ไม่มีแล้ว ทำไมถึงน้อย
อาจจะเป็นที่ว่าเอ่อราชการหรือว่า
ที่ ทำไม อ่า เขามาให้ความรู้นะ
เอ่อส่วนที่เกี่ยวข้องให้ความรู้ให้บอกไป
ครับ เดี๋ยวนี้มีเข้ามาเยอะที่สุพรรณนะครับ
ใช่
ตัวของมหาลัยก็เข้ามา
อ่าเขาเข้ามาเยอะตรงตรงนี้ก็เรียกว่าณตอนนี้ปีนี้นะไม่มีปลาตายหนาแน่นณปีนี้นะคะ
อ่ามีโครงการของในหลวงนั้นเข้ามาหลายอย่างที่ที่เรื่องการ
อ่าทีนี้
งด
ถามเราเราก็จะตอบอย่างเงี้ยตอบเหมือนเหมือนเหมือนกับปั้นทุบดินเขาเหมือนกับอะไรเขาแต่เหตุผลที่พูดอย่างนี้เพราะว่า
การใช้สารเคมี
จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนเนี่ยดูมือป้า คนทำไร่ทำสวนถูกไหม
เราก็รู้อยู่แล้ว
<laughs>
เราก็รู้อย่าแก่ใจ
แต่เมื่อทำไร่ทำสวนเนี่ยป้าจะรู้เพราะป้าไม่ได้ไปทำพวกนี้เลยเพราะป้าไม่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 ไหวส่วนใหญ่ก็คือเมื่อแม่ก็คือสมัยแม่ก็ปลูกแค่กล้วยน้ำว้าอะไรอย่าง
ครับ นะข้างบนนี่มีคนทำนาไหม
ข้างบนไหน
เนี่ยเนี่ยที่เลย
ไม่มี เป็นจะเป็นป่านาน้อยนาจะมีด้านจากถนน
ไม่มี
ถ้าลูกขับเส้นนี้ลูกไปเที่ยววัดสัมปะซิวสิคะคุณไปเที่ยววัดสัมปะซิว
ครับ ครับ
วัดสัมปะซิวตอนนี้โอเคนะ คุณไปเส้นไม่ใช่เส้นบนนะ
ผมมีซุ้มนครโกษากุวัดสัมปะซิวมี
อ่ะ
ที่ไปทาง
นี่เดี๋ยวคุณถึงสี่แยกแฝง
ปอมปอม
ที่เขามีรูปอะไรตั้งใหญ่ๆที่สุดอ่ะ
วัดสัมปะซิวไปทางโรงเรียนเทคนิคตรงไปทางนู้น
ไม่ใช
ไปออกมะขามล้มแล้วก็มีสัมปะซิวนะ
่ ไม่อืม
สัมปะซิวไหนอะ
สัมปะซิวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมปะซิวสุพรรณมีกี่สัมปะซิว
ไม่รู้รู้ว่าสัมปะซิวเดียวที่เรียนหนังสือมี
เอาเลยครับ
คุณแยกแฝงคุณถึงแล้วแยกแฝงที่มันมีลูกอะไรใหญ่ๆอ่ะตอนเนี้ยนะตอนนี้ของของจีนอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เนี่ยคุณออกไปตรงเนี้ยเส้นเนี้ยวัดพระธาตุ
โอ้โหไม่ไม่ค่อยได้ไม่เอาลูกอะไรใหญ่ๆอ่ะ
ตรงแฝงอ่ะตรงสี่แยกไฟแดงแรกเนี่ย
มีอะไรเอ่ย
เออคุณออกไปนะเดี๋ยวคุณคุณเอาไว้คุณไปซ้ายมือ
อ่า สี่แยกแขวงเลี้ยวซ้ายไปสงวนหญิง
อ่าสงวนหญิงจากสงวนหญิงก็วัดเราทองเส้นล่างนะเดี๋ยวนี้มันมีสองเส้นคือมันเส้นสายเอเชียเส้นบน
อ่า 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 ไปโพพยาเส้นเก่า
เส้นเก่าถูกต้อง
อ่าไปโพพยาเส้นเก่าแล้วไงต่อครับไปถึง
เออพอพอถึงเลยวัดเราทองมาก็จะขับมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอวัดสัมปซิวถ้าคุณมองถ้าน้ำขึ้นจะมองตรงนี้เห็นป่องเลยป่อง
เลยแยกขวาเข้าวัดไปตลาดโพพยาไหม
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลยครับ
นิดเดียวเนี่ย
เลยป่าช้ารถไหมป่าช้ารถอยู่ตรงหัวมุมเลี้ยวซ้ายไปใช่ปะมีป่าช้ารถ
คุณไม่ต้องเลยคุณไม่ต้องดูเหนือใต้เลยนะ
จริงอ่ะ
จริงคุณเลยวัดเราทองมาแล้วคุณจำได้เส้นเก่าแล้ว
อ่ะ ลาวทองวัดลาวทอง
อ่ะวัดเราทองอยู่ตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
คุณเส้นเก่านะ
อ่า
พอตรงกันยิงแล้วก็มาวัดหอยโข่งแล้วก็มาวัดเราทองคือเส้นล่างเลียบแม่น้ำคุณขับมาเรื่อยๆเลยเดี๋ยวคุณเจอวัดสัมปซิวประตูเบ้อเร่อเลย
ครับ แล้วครับ
อ่าไม่ต้องขึ้นสายใหญ่เหตุผลให้ดูแถวล่างนี้เพราะว่าคุณจะมันจะเรียบน้ำเนี่ยคุณจะได้จะได้เห็นว่าของเก่ามันเป็นยังไงแล้วขากลับเสร็จแล้วคุณจะขึ้นเส้นเส้นไหนสุดแท้แต่แล้ววัดสัมปซิวแล้วก็วัดสัมปซิวเนี่ยถ้าถ้าน้ำขึ้นคุณจะมองเห็นเลยว่าอยู่ช่วงเนี้ย
อืม ครับนั้นแล้วที่นี่เขาบำบัดน้ำเสียกันยังไง
เวลาน้ำเสียจะใช้เครื่องออกซิเจนตัวนั้นช่วยปลา
อ๋อ
ช่วยปลา
คือสูบสูบขึ้นแล้วก็พ่นออก
คือเอาน้ำตีอ่า
อ๋อระบบหมุนน้ำขึ้นมาให้มันโดนได้รับออกซิเจน
พ่น หมุนน้ำให้เป็น ใช่ใช่
ครับ
ใช่
แต่ไม่ใช่ตีทำฟองใน
ไม่
ในน้ำอะไรนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาขึ้นมาข้างบน
มันมันจะเป็นอะไรอะพุ่งขึ้น
หมุนหมุนน้ำขึ้นมา
อ่า ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับครับแล้วมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูเรื่องน้ำมาตรวจเช็ค
มีถ้าถ้าถ้า ถ้าหนักจริงๆอะประมงจะเข้ามา
อ๋อประมงครับประมงจังหวัดสุพรรณเนี่ยครับ
อ่าจะมงจังหวัดสุพรรณจะเข้ามา
โอ้ดีจังดีจังเลยครับ
ค่ะเขาจะเข้ามาดูคือถ้าโทรไปเขาจะเข้ามาดู
แต่ตลิ่ง
มีน้ำมันนิดนึงมันก็ยังเลย
ตลิ่งฝั่งนู้นก็พังเนาะ
ตลิ่งฝั่งนู้นก็พังไม่ใช่พังเหตุผลเพราะว่าเมื่อปีใหม่ที่แล้วเนี่ยปลายปลายปีใหม่มาเนี่ยโครงการที่ว่าให้ดูแลน้ำท่วมใช่ไหมคะที่ว่าน้ำท่วมเขาก็จัดขุดแม่น้ำขุดคลองระบายแม่น้ำเก็บผักตบผักชวากับอะไรเนี่ยออกหมดเพื่อให้น้ำไหลสะดวกกันว่าปีนี้น้ำจะท่วมนี่คือพูดคร่าวๆป้าจะ
อ่า อ่า ก็เป็นเรื่องที่ดี
อ่าป้าจะไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยด้านเราเนี่ยจะมีผัก
ด้านเราหมายถึง
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มีผักที่ป่องสีฟ้าฟ้าน่ะที่ท่อยู
ฝั่งฝั่ง
พี ซี ฝั่งโน้นมีท่อ
ฝั่งคลองฝั่งนู้นมีผัก
อ่า จะมีผักตบชวาเหตุผลที่เราเลี้ยงไว้
อ๋อ เพราะ
ให้ปลาอาศัยหน้าแล้ง
อ่า
ทีนี้เขามาทำก็คือไปหมดเลย
ไปหมดเลย
อ่าไปหมดแล้ว
คราวนี้ตัวตัวแรงน้ำที่ไปกระทบหรือไปเซาะชายตลิ่งมันก็ค่อย
เขาใช้ตักอย่างนี้นะ เขาใช้ใช้ใช้อะไรนะเขาเรียกรถ
รถรถไมคโครขึ้นมาบน
บนเรือ
ทุ่นทุ่นนะ
อ่าทุ่นบนบนทุ่นนั่นน่ะ
ทุ่นใหญ่
แล้วเขาจะตักปาดอย่างนี้ ทีนี้เมื่อตักปาดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตักอย่างเงี้ยแล้วก็เอาดินไม่ได้เอาไปไหนค่ะคือเอาขึ้นข้างบน
ๆตักเอาขึ้นไว้ชายตลิ่ง
ก็เอาขึ้นข้างบนนั้นแหละ ใช่ตอนนี้ที่มองไม่เห็นเพราะหญ้ามันเขียวแล้ว
อ๋อครับ อ๋อครับ
ทีนี้น้ำท่วม
น้ำขึ้น
ขึ้น
ขึ้นแล้วคราวนี้
เมื่อเมื่อตุลาพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะน้ำขึ้นมาสองเที่ยวเที่ยวหนึ่งก็ประมาณนั่นนะคะคือทาบต้นไม้นั่นน่ะต้นใหญ่เราจะเห็นชัด
ครับ
เมื่อน้ำลงดินมันก็จะลงตามน้ำเหตุผลถูกไหมคะ
อืม ถูกครับ
นะคุณดูนะถ้าน้ำท่วมประมาณนั้นดินลงน้ำลงดินนั้นก็จะลงตามน้ำนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องทำเขื่อนตรงนี้เพราะว่าดินใต้สุดใต้วิหารเนี่ยมันลงมาหมดแล้ว
อ๋อดินใต้วิหารนี่ลงมาหมดแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่
ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ
ใช่ แล้วก็เมื่อก่อนคุณมาคุณจะเห็นปุ้มปุ้ยอยู่ตรงนั้น
ใช่
ย้อนนิดนึง
ใช่ใช่
มันมีต้นไม้นั่นแหละตรงนั้นนะยุบหมดแล้วแล้วก็จะมี terrace มีเธอมีไอ้นี่มีไอ้ที่ยื่นออกมาให้อ่างล้างมือมีกระดังงา
ครับ ใช่ใช่ใช่
นึกออกนะ
นึกออกนึกออกครับ
แล้วก็จะมีไอ้แท้งน้ำสูงๆที่ที่เก็บน้ำมันลงหมดเลยค่ะเพราะว่าน้ำท่วมมันมีสองปีสอง
อืม มันซุดซุดลงมาเลยเลยครับนะ
มันซุด
อ๋อครับก็เลยทำใหม่ดีเลยครับนะ
ก็เลยคือจังหวัดก็ใจดีให้ให้งบประมาณ
อืม ท่านบรรหาร ท่านบุญชู
ค่ะ
ท่านบรรหารท่านบุญชู
ยอดไม่ทราบตรงนี้รู้แต่
อ๋อแต่เห็นป้ายท่านบรรหารหลาเลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้เราไม่ทราบแต่ป้ายจะขึ้นอย่างนั้น ก็ก็ก็ไม่ทราบไม่ทราบจริงๆค่ะ
อ๋อครับผมก็ไม่รู้จริงๆผมอ่านตามป้าย
อ่าค่ะ
ครับขอบคุณ
นี่นี่คือเหตุผลที่ว่าของงบประมาณที่ได้มาก็คือตรงนี้
ครับ
ถ้าไม่งั้นเรื่องจะใหญ่กว่านี้ถ้าวิหารลงนี่จบเลย
โอ้เฮ้ยวิหารลงน่าเสียดายตายเลย
อ่าใช่
อ๋อนี่คือทำกั้นก่อนที่วิหารจะจะพังลงมา
อืม
คราวนี้ก็โดนคราวนี้ก็ละนาวแต่ผมว่าก็ยังดีอ่ะดีที่เขามาดูแลเรื่องการระบายน้ำนะ เพราะเส้นเนี้ยรับภาระน้ำค่อนข้างเยอะผมก็ขับรถจากเนี่ยไปสองพี่น้องออกบ่อย
สองพี่น้องของเขา
ผมวิ่งเลียบคันคลองไปเนี่ยนะครับเขาก็ปรับปรุงอยู่ตลอดนะแต่มีบางช่วงที่มีผักตบชวาเยอะแต่ทางนี้เกลี้ยงเชียว
แต่เกี้ยงเนี่ยที่เราอยากได้เพราะว่าเรามีปลา
เออ
ปลานี่ต้องอาศัยนะเพราะว่าหนึ่งอาหารให้ไม่พอมันจะกินรากพืชรากสัตว์ได้ผักบุ้งเนี่ยนะคุณเอาไว้แพหนึ่งนะไม่เกินอาทิตย์หรอกหมดเกลี้ยง
เราจะหาอะไรแทนผักตบชวาดีกันเนาะให้ปลามันหลบได้เนาะ
เดี๋ยวก็รอประตูเขาระบายน้ำมาถ้าระบายน้ำมามีผักมาเพราะเหนือประตูน่าจะมี
อ๋อ
ทีนี้
ไม่งั้นเรามาเรามาเอ่อทำเป็นสี่เหลี่ยมกรอบใหญ่ๆแล้วเอามาใส่แล้วบังคับให้มันอยู่ในนั้นเลยไม่ดีเหรอครับ
นี่มันก็อยู่นะก็จะอยู่ในนั้นน่ะแต่ช่วงนั้นคือทำเราก็ต้องให้เขาทำนะคืองานของเขาก็ต้องปล่อยให้งานของเขานะ
วัดวัดบ้านกลางศรีประจันนะเขาเขากักกักผักตบชวาไม่ให้ไปไหนนะครับ
อืม
แล้วเขาให้มันเป็นล็อกๆให้ให้ปลามาใส่ใช่
ให้ป่าอาศัย อ้าวนี่นี่ป้าพูดตรงไหม
แล้วพูดตรง
อ่าโกหกไหม
ไม่ไม่ไม่โกหก ไม่ได้โกหกผมไม่ได้โกหก
<laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าป้าโอ้โห
โอ้แต่จริงนี่มันไม่มีปลาไม่มีที่อาศัย
ใช่ถูก
นี่ไงเขาก็มาใต้โป๊ะนี่ไง
มาใต้โป๊ะคุณ
มันก็ไม่ธรรมชาติ
ไม่ ไม่ทำไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วมันก็หลบมันเนาะมันไม่
มันก็หลบ คือใต้ถ้าผักตบชวาเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันกันอะไรได้ด้วย
กันอะไรได้ด้วย
กันเบ็ด คนขว้างเบ็ดไม่ได้เพราะมันจะ
อ๋อ อ๋อมันกันเบ็ดได้ด้วย
ถูกต้องนี่ป้าจะรู้จักจากหลวงพ่อหลวงพ่อจะบอก
อ๋อ โอ้โห
ทุกอย่างคือกัน
คือถ้ามีผักตบชวาอ๋อผมเคยตกปลานานละ
กัน
คือไม่อยากจะเคลี้ยงไปทางผักตบชวาหรอกก็ติดเบ็ดหมดแหละ
อ่ะจริงนะคะ
ครับ
อ่า นี่นี่แหละคือเหตุผลที่ป้าอยู่ตรงนี้แล้วป้าจะรู้ไงเวลาน้ำน้ำนิ่งปุ๊บเนี่ยมันมีฟองฟองอ่ะข้างล่างแสดงว่าไม่มีออกซิเจนแล้ว
อ๋อ
ต้องต้องไอ้นี่แหละ
ต้องเปิดเครื่องสูบน้ำ
อืมต้องทำต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวปลาข้างล่างอ่ะข้างล่างมันยังมีไอ้ขาวอยู่นะ
ต้องทำ
ยังมีปลาขาวอยู่นะที่เนี้ยมีปลาขาวปลา
ใต้โป๊ะเนี่ยนะ
ไข่ ใช่น้ำลึกเนี่ยยังมีปลาขาวปลาขยงปลากด
ครับ
ปลาลิ้นหมาอะไรนี่ยังพอมีคือปลาที่คุณไม่เห็นยังมีไม่ใช่เห็นแต่สวายลอยอันนี้มันจะมีทั้งสวายทั้งเทโพทั้งยี่สกทั้งจระเม็ดน้ำจืดทั้งปลาตะเพียนทั้งปลาแรด
ไม่แต่มาครั้งนี้ผมไม่ค่อยเห็นตะเพียนทองนะ
อ๋อมันหมดรุ่นมันออกพรรษาปลาจะไม่อยู่แล้ว
ตะเพียนทองอะเหรอโอ้ผมไม่รู้
ใช่ปลาสังฆ สังฆวาสคุณก็ไม่เห็น
ผมไม่เห็น
สังฆวาสก็คือไอ้ด้อง
ครับ
อ่าคุณไม่เห็นเพราะว่าออกพรรษาแล้วไม่อยู่ ปลาจะปีหนึ่งจะมาครั้งหนึ่งที่แน่นๆอ่าเชื่อสิคะ
จริงๆอ่ะ อ๋อผมไม่ ผมยังงงเลยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ผมหว่านอาหารเม็ดไปไกลไม่เห็นปลาตะเพียนทอง
มาไม่เจอปลาตะเพียน อ่าใช่เหตุผลนี้ค่ะ
อ๋อครับ
คือถ้าจะมาคือจะเอ่อถ้าปลาตะเพียนทองเนี่ยถ้าหน้าฝนเข้าพรรษาเนี่ยปลาตะเพียนทองพวกนี้อพยพมาเอง
อ๋อ
แล้วก็สังขวานี่ถ้าปลาใหญ่น้อยสังขวาจะเยอะ
อ๋อ
แต่ปีหนึ่งมาครั้งเดียว
ครับ
อ่า
ดีจังเลยวันนี้โอ้ยน้าน่ะช่วยชาวบ้านเยอะเลยนะเนี่ยที่พูดมาเนี่ย
นี่เป็นนี่เป็นชาวบ้านค่ะ
ชาวโอ้ผมก็ชาวบ้านครับ
<laughs> นี่ชาวบ้านเต็มขั้นเลยนะคะ
ครับได้ยินน้ำเสียงก็รู้แล้วครับว่าชาวบ้านเต็มขั้น